สวัสดีครับเจอกันกับช่อง BingbingBunBun อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาต่อ lego แบบใหม่นะครับ ผมเซ็ตของเอาไว้แล้วนะครับ ผมจะต่อแบบรวมชิ้นส่วนด้วยกันเลยนะครับ แป๊บนึงผมคิดก่อนว่าผมต่อยังไงครั้งแรก มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากครับ จากเอาขานะครับ มาประกอบตรง แป๊บนึงนะครับ ผมน่าจะ อ๋อ ตรงนี้ครับ ต้องใส่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดทุกคนมองไม่เห็นนะครับ อย่าลืมบอก อย่าลืม บอก อย่าลืมแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูถ้าตอนผมต่อเสร็จตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมต่ออีกชิ้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ต่อขาเสร็จแล้วครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับ นี่ครับ ได้เหมือนลิงซูโนแมรี่เลยครับ ผมเอาชิ้นซูโนแมรี่มาประกอบ2ชิ้น ส่วนที่เหลือผมก็เอาเซตของมั่วๆมา แต่ว่าตอนท้ายคลิปนะครับ ทุกคนจะเห็นสิ่งที่ Amazing มากเลยครับ ผมจะใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต่อมือสองข้าง ถ้าเกิดต่อมือสองข้าง แบบนี้นะครับ มันก็จะเหมือนคนแล้วครับ นี่ครับ หน้าตาแบบนี้เลยครับ แป๊บนึงครับ ผมคิดก่อน อ๋อ อันต่อไปก็ใช้อันนี้เหมือน Iron Spider-Man เสียบ อันนี้ผมน่าจะเอาประมาณ เอาของรถ เอาอันนี้มาจาก เอกไดโนเสาร์ จริงด้วยครับ อันนี้ลิงซูโนแมรี่ แขนของไททันดิวแมน ต่อไปเราก็จะมาประกอบดาบกันครับ สำหรับ ผมจะต่อดาบเลยนะครับ แต่อาวุธผมมีแค่อันเดียวนะครับ มีดไอรอนมันมี แล้วก็ประกอบอันนี้ด้วย โอเค ได้แล้ว ถือมีดเลยนะครับ ถือมีดเลยครับ ตอนนี้ขาดอีกเยอะเลยนะครับ มาผมเถิบขึ้นมาให้ นี่มีชิ้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นเล็บนะครับ แต่ก่อนอื่นอันนี้เดี๋ยวค่อยทำ มาดูกันตรงชิ้นส่วนนี้ก่อนครับ ผมต่อแล้วประกอบอย่างง่ายดาย แล้วก็มีเล็บ เดี๋ยวผมต่อเล็บต่อครับ โอ้ผมต่อ ใกล้จะจบขั้นตอนแล้วครับ วันนี้ก็จะได้แค่แป๊บเดียวนะครับเพราะผมต้องรีบนอนครับ โอ้โห ใกล้จะเสร็จแล้วครับไม่กี่ โอ้โห นี่ผมอยู่แก้ขั้นตอนเสร็จแล้ว ชิ้นสุดท้ายนะครับ แล้วผมก็จะเสร็จแล้ว แป๊บนึงครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเล่นด้วย เพราะผมมีอสูร ที่ตัวนี้จำเป็นต้องฆ่า นั่นก็คือ เบเบดนะครับ คือซึ่งใกล้ๆเบเบดนี่แหละครับ เอาเลยครับผมล็อกตัวนี้ก่อน นี่ครับพอเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับ นี่ หน้าตาแบบนี้เลย นี่ครับ ถือดาบ ส่วนข้างหลังก็จะมีเป็นล็อกเลย นี่ล็อกป้องกัน ต่อไปถ้าเกิดเราปล่อยล็อกตรงนี้ออกไปนะครับ มันก็จะหมุน jetpack ได้ครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบคู่ต่อสู้มา กลับมาแล้วครับ นี่ ผมจะเอาคู่ต่อสู้มา ประกอบด้วยนะครับในคลิปนี้ เพราะว่าวันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะไม่จบเร็วเท่าไหร่ อาจจะมีเวลาอีกเยอะก็ได้ครับ มาเรามาต่อกัน นี่คือหน้าตาของตัวที่สอง นี่คือหน้าตาของตัวที่หนึ่งทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าตัวไหนเก่งกว่ากัน ผมหวังว่าตัวนี้แหละครับ ดูครับ เดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวในคลิปหน้า เดี๋ยวผมเอาไปเก็บก่อน ส่วนนะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้เราคุยกับตัวนี้อย่างที่เมื่อกี้ผมพูดนะ ตัวนี้นะครับจะมีตรงนี้ด้วยครับตรงหลัง เดี๋ยวผมจะบอกเรื่องอาวุธแล้วก็ของ defense นะครับ อาวุธก็จะเป็น อันนี้อยู่ข้างบนนะครับเป็น iron นะครับ มันจะปักลงมา แล้วก็สู้ต่อสู้ต่อสู้ครับ <coughs> <coughs> นี่ครับหน้าตาแบบนี้เลยครับ ถ้าเกิดผมถอดนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมใส่เข้าไป อันนี้ซื้อไม่ได้นะครับ พี่แนะนำนะครับ พี่บอกก่อนนะว่าพี่ซื้อหลายอย่างมาแล้วก็ต่อรวมกัน ถ้าเกิด เดี๋ยวพี่สมมุติให้ดูมา ถ้าเกิดเดี๋ยวตรงนี้ก็จะต้องเป็นซื้อเป็นของซูโนแมรี่ อันนี้ต้องซื้อเครื่องบิน อันนี้ต้องซื้อเป็นของเครื่องบิน อันนี้ก็เป็น lego ปกติหาได้ทุกที่ บ้านผมมีเยอะมาก จนแม่ผมให้เล่นเลย เยอะมาก เป็นกล่องเลยครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีเล็บเป็น Attack นะครับ Pencil ก็จะมี อันนี้ก็เหมือน Pencil นะครับ แต่มันคือดาบ ดาบที่ผมเพิ่งสร้างมา วันนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าสร้างอะไร ผมก็สร้างมั่วๆนั่นแหละ แล้วผมก็ได้ แล้วผมก็เริ่มประกอบพวกอาวุธ แล้วผมก็ อ้าว น่ารีวิวนี่ ผมก็เลยเอามารีวิว เพราะมันน่ารักแล้วมันก็เท่นะครับ ผมก็จะจากเจ้าตัวน้อยนี้แล้ว ผมจะเอาไปแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ม่าผมไป ม่าผมไป แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะมีโมเมนต์ในการรีวิวนะครับ คืนตอนนี้เลยนะครับ ผมก็เลยทำรีวิวครับ ตอนนี้ Special Attack ของตัวนี้ก็จะมีใช้ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงที่แรงที่สุดก็ผมก็คิดว่าตรงนี้แหละ อันนี้แทง อันนี้แทงก็ไม่น่าแหลมหรอก อันนี้ก็ไม่ค่อยแหลมเลย มันไม่ทำให้เลือดออก อันนี้ก็ปานกลางขึ้นมา ส่วนอันนี้ก็มาก แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้แหลมเลย แต่ว่าโจมตีแรง เวลาใช้โจมตีกับคู่ต่อสู้ ผมยังไม่ได้ลองสู้เลยนะ ครับ แต่ว่าในคลิปต่อไป เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ขึ้นมาครับ ตัวนี้นะครับ ขึ้นมาต่อสู้กับอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าอีกตัวหนึ่งผมจะต่อยังไง ถ้าเกิดว่าทุกคนคิดว่าพี่ควรต้องลง พรุ่งนี้ต้องรีวิวใช้หัวลิงประกอบกับตัวที่ผมมีก็คอมเมนต์มาบอกได้ครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับ มันมีเจ็ตแพ็ค นี่ครับ ผมสร้างเจ็ตแพ็คไว้ให้ด้วย หมุนได้ ตอนนี้ครับ ผมอยู่ดึกอยู่นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่นอนเลยครับ สามทุ่มสอง อันนี้ สามทุ่มสอง ครับ ปกติผมจะรีวิวประมาณตอนเย็นๆครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่ได้เหมือนทุกวัน ผมก็รีวิวตอนดึกๆเลยครับ นี่เพราะผมเพิ่งคิดได้นะครับ ว่าเราควรอีควิปอันนี้ แล้วก็อันนี้ผมเพิ่งทำเมื่อเย็นเลย เมื่อตอนกลางคืนเย็นอันนี้ ส่วนอันนี้ก็มืด อันนี้ก็เย็น Jetpack ก็เย็น ส่วนตัวนี้ ส่วนผมเริ่มประกอบในการทำแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะถอดทุกอย่างที่ผมใส่มาให้ทุกคนดู ที่ผมหมาย ไม่ได้หมายถึงที่ผมใส่มา ที่ผมต่อตั้งแต่แรก เราจะต้องใช้เวลาในการดึงของอีกิปออกก่อนครับ ไม่งั้น ทุกคนก็จะได้เห็น ทุกคนก็จะไม่เห็น ว่าความจริงแล้วอะไรคือตัวของมันเอง นี่ครับ ความจริงแล้วมันหน้าตาแบบนี้ครับ แต่ผมเอาไปอัปเกรดนิดหน่อยครับ แต่ผมก็เรียกว่าเยอะนะครับ เพราะผมใช้ประมาณ 1 2 3 4 5 6 อย่าง ผมใช้ 6 อย่างในการอัปเกรดมัน ให้อลังการที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็น Attack อยู่ที่ 300 Defense อยู่ที่ 200 เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสู้ มีตัวที่ยังเก่งกว่านี้อีก แต่ก็ไม่ได้เก่งกว่านี้เยอะ แต่มาเดี๋ยวผมประกอบกลับมาให้ครับ ใช้เวลา ประมาณ 3 นาทีได้มั้งนะ กว่าผมจะจินตนาการคิดได้ว่าต้องประกอบชิ้นไหนกับชิ้นไหน แต่ว่าตัวนี้ครับ ตัวแรกที่วันนี้ผมได้ทำเลยนะครับ ตัวนี้เลยครับ ที่ผมอธิบายเยอะเพราะว่า ตัวนี้นะครับ ผมเล่นเอาไปเล่นแล้วมันเจ๋งมากนะครับ ผมไม่ได้โม้ครับ มันเจ๋งจริงครับ ส่วนผมก็จะมีคลิปรีวิวแบบเบเบดเยอะเหมือนกันครับ เพราะว่าผมชอบเบเบดครับ แต่ว่าเราไม่เกี่ยวกับเบเบดคลิปนี้ครับ เราเกี่ยวกับ lego ครับ lego ผมก็มีแค่ไม่กี่คลิปครับ อย่างคลิปเทอร์พิกอะไรพวกนี้ครับ ผมก็ไม่ได้มีเยอะครับ โอเค ไม่ได้อยู่ตรงนี้ แป๊บนึงนะครับ ผมจะ ขอเสียบอันนี้ก่อน ได้แล้ว ทุกคนได้แล้วครับ ผมจะทำให้มันได้แล้วมันก็ได้ด้วย ผมว่าจะทำคลิป เกมครับ แต่ว่าผมไม่มีเวลาผมก็เลยทำไม่ได้ ถ้าเกิดผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะเล่นเกมครับ แล้วก็ทำเกม ให้เป็นจุดเล่นต่อ ผมก็จะได้เล่นต่อ นี่ครับ ถ้าเกิด นี่ผมประกอบเสร็จแล้วครับ ตรงนี้ คือตรงที่ไม่แรง มันอยู่ข้างหลังเลย เราก็ต้องดึงอันนี้ออกก่อน แล้วมันก็จะหมุนได้ อย่างง่ายดายครับ ตัวนี้ประกอบง่ายครับก็นะครับชิ้นส่วนตกนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็จะพอแล้วนะครับเพราะผมง่วงเริ่มง่วงแล้วครับ ผมเริ่มเบื่อแล้วครับ ผมอยู่ตรงนี้มานานมากแล้วครับ ผมอยู่มาประมาณ 7 นาที ได้ครับ 7 นาทีได้ นี่ครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอพอก่อนนะครับ อย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ